เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Steal a Brainrot นั่นเอง ก็ ผมก็ ไม่เคยเล่น map นี้นะ แต่หลังจากมาเล่นนะครับผมเราก็ได้เจ้าตัวนี้มาเลย ก็คือผมไปขโมยมานั่นเอง <laughs> ได้ตัวนี้มาเฉยเพื่อนไม่เอาด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรนี่ อ๋อ มีอีเวนต์ใช่ไหมครับ เป็น อุ้ย เจ้า diamond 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 เอา เอาไหม เอาไหม เอาดีเปล่า เอาดีเปล่า go เออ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 เอามานะกัน
Nope.
เอาไม่มีตังค์ขาดอีกสองพัน no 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 ไม่นะ โอ้โห แล้วก็ อือหือ เพื่อนเลือกอีเวนต์มาก็คือ มีแต่ตัวดีๆมานะครับผม อืม เอาตัวไหนดีอะ ทุงทุงไหม ทุงทุงไหม ทุงทุงเออยังแล้วกัน อืม ตัวนี้ดีปะ สามสิบบาท ไม่ดีหรอกนะ มันเป็นตัวอะไรอะ อ๋อ เดี๋ยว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  อะไรใคร steal กัน อ๋อ เอ้า เอาฐานผม หมูผม ไม่นะ หมูผม เฮ้ย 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 พี่จ๋า เอาหมูมา เออ เอาแล้วออกไงก่อน อืม กูฆ่าตัวตายได้ปะ โอ้ย the shit holy shit ต้องมานั่งดูด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นั่นไง นั่นไง มันมาแล้ว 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 เอ้ย เฮ้ย ไอ้ คุย ไอ้คูคุย คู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 โอ้โห ดูมันขโมยไปดิแต่ละอย่าง โอ้ย โอเค อีเวนต์อะไรเนี่ย มันหลายอีเวนต์แล้วนะ <laughs> โอ้โห แล้วดู rainbow หมดเลยครับ อือหือ rainbow หมดเลยเหรอ มีตัว rare ไหม ตัวนี้ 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 ทันไหม ทัน เอ้า ไม่ทัน โอ้โห อีเวนต์อะไรมั่ว มั่วสุดๆ อย่างมั่วเลย อีเวนต์อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นให้ อยากขโมยบ้านเพื่อนอะ แต่ว่าเขาล็อก เออล็อกก่อนล็อกก่อน ล็อกเบสก่อน โอ้โหเผลอไม่ได้อะเผลอขโมยแน่เลย เผลอโดนขโมย <laughs> มา เดี๋ยวเราลองแอบไปขโมยเขาบ้างดีกว่า โอ้โหอันนี้สามสิบวิแล้วมีปืนกลด้วย เอาไหมเอาไหมเอาคอนเทนต์ไหมตุ้ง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 ซาหัว <laughs> โอ้ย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  แหลกจังวะอีเวนต์อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยว มันมันชักจะมั่วเกินไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย mythic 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 ตังไม่พอสี่แสนห้าโอ้โห จบเลย อยากได้ mythic อะ mythic อันนี้ห้าแสน แพงจังอ่ะ มีแต่ mythic แพงๆโอ้โห เราจนเราซื้อไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> น่ารักดิ เออ ชิมแปนซีนี่ ซื้อได้ไหม โอเคซื้อได้เป็นตัว legend โอเค legend diamond ก็เอาครับจังหวะนี้ มา อย่าได้มีใครมาขโมยนะบอกเลย ข้อแม่งให้หมดอ่ะ อืมเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อเนียแคทอีเวนต์เนียแคท เอามาก่อนครับเอามาก่อน อีเวนต์เนียแคทบัตรล็อตด้วยเฮ้ยมันจะเกินไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมันมีอีเวนต์อะไรบ้างเนี่ย นี่คือเพื่อน summon หมดเลยใช่ไหม อืมเอาตัวนี้ โอ้โห อะไรบ้างก็ไม่รู้ครับมั่วบ้านงานจัดๆเดี๋ยวเราขอหาตังค์ซื้อ mythic ก่อนนะครับผมสักตัว ถ้ามีสักตัวเราอาจจะสบายก็ได้ ใครจะไปรู้ ขโมยแม่งเอ้ย ขโมยแม่งเอ้ย
Nope.
ซื้อเหรอ ซื้อเหรอ ไม่เอาไม่ดีพอออก <laughs> เดี๋ยวบ้านโดนขโมยหมดจบ เดี๋ยว เออ โอ้โหแล้วขโมย mythic เราอีกแล้วไอ้หมอนี่มันเป็นอะไรกับเราไหมมากไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเกลียดอะเกลียด report แม่งไงหยอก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  โอเค หมดยัง เข้ามาก็หมื่นแล้วเนี่ย โอ้โห เรากับอุตส่าห์กำลังจะได้ mythic ไอ้นั่นมันแย่งเราอะ อือหือ ต้องตบสักที ไม่ตบสักทีไม่ดีขึ้นเลยไอ้หมอนั่นอ่ะอืม เฮ้ย คลิปนี้จะจบยังไงเนี่ย นั่นสิ คลิปนี้จบยังไงวะ เออ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ โคตรมึนนะบอกเลย อัดมากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ มี mythic ไหมมี mythic ไหมเป็นรัดก็โอ้โห โอ้ย shit holy shit rainbow ด้วย holy shit มี mythic ไหมปิดท้าย ฐานไม่ได้ล็อกฐานไม่ได้ล็อกอีกแล้วใช่ไหมโอเค ยังล็อกอยู่ เออขี้เกียจรอ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะ สวัสดีครับผม